แล้วคุดไปคุดมาก็คือได้ดวงหนึ่งยู่ทุกคนนี่ฟังไหมอู้หูโคตรงามมุเกียวอะไรสดล่ะบ่เห็นคุดจะได้กับจวบนอมาพอลงไหลแล้วมาคุดเอาจบบนอสืยออ,อันนี้คือมาไม่ขมหวนพวกตะออกแล้วบอเาไม่ขมญวนไทยออเริ่มออกแล้วนีเลยวด,ดวงนึง <c ười> หาหน่อตั้งแต่กี่หน่อดวงเดียวโคตรตลกว่ะ มีปานพกแกมีบา่บานอ้อหนอนไม่ขมมีานไข่มันมเิ่มออกแลลมออกเดือนหนึ่งเดือนหในดวงหนึ่งแล้วนี่อืไปเลยในดวงหนึ่งแล้วแต่ถุงหาต่อไปก่อจะได้หนอนดวงหนึ่งหาตั้งเกือบหมดสมนึ่งเา <c oughs> ขุดไปจังสีแล้วทุกคนมันออกกระไดจังสีขันออกให้จังในกระโไรง การหาเนอนไม่ขมด้วเนี่ยน้ำหากมันก็ต้อันนี้หากมันเพราะว่าสวา่วนใหญ่หนอนออกตามหากี่งออกกระหัวมันออกไปทางไหนนี่หุบตะวันออกตามหาก <c oughs> หากไปทรั้งนี้พุดนํำไปเลยนามหากนลย โอ้ยดีดีเดีล้วเดี่ยวเดี๋ยวโดนหนึ่งดวงหนึ่งอีกอุ้ยทุกคนโชคดีแหงมือนี่ได้หน่อสองดวงโชคดีแหงได้หน่อสองดวงว่าสันนี่นี่อันนี้หักมันนี่หักมันแล้วก็น่อมันอืออุ้ยโคตรงามเนาะมาอันนี้โมแมนบ์โมเมนต์งานน่ามเมน โมเมนของตลกอันนี้คือเรื่องจริงในหนอจริงๆโมเมนต์การแสดงอุ้ยเด็ดแล้วเด็ดแล้วอือฮือต่อไปนำหักอย่างสิสุละเขาจะนำหักแก๊งชีสุเลทุกคนหานอจังจะได้่ันท่านก็นำหักมันก็ได้ดิเพราะมันเอาค่อยหัวมันกันไหนออกก้อนไหนออกนำไปทำสิ น่อสองดวงแล้วขออยได้อีกเด้อหาไปทางไหนล่ะวันนีหามาพุ่นหากันมาเท่งพุ่นอู้หูหูอารมณ์นี้ะป่าิิ้งหนเอดวงหนึ่งผมันเลี้ยงหน่อดีโคตรตึกเลย <c oughs> ขออยได้อีกเด้อน่าจะบุญวัสนาหาหนอนยาหนี้ จกนี่กระไดโจกหายกรบปน่เลยคือบุยังจวบว่ะแล้วเาสิได้นอได้สองดวงห <c ười> นาหมดมือแล้วนี่นอาสองดวงวะเอาวบวญยังจวบเลยกว่าจงังใด không tụi nhỏ phim. bị chua quá. Ôi, mới đại leo bật nhỉ. มันแปลว่าเขาคุดนะทุกคนเขาอยากคุดนะจะคุดเลยนำลำหนำ่อไม่ห้ขมออกมาไดบุหูมูลวัสนาคันวาได้กระดาษกระดาษกระดาษพบกันใหม่คลิปหนา้าไว้แล้วก็บายบาย